สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ นี่ก็เป็นอีก คืนที่สองที่สาม ประมาณคืนที่สองนะครับ จากเราเอา พ่อพันธุ์น้อยมา มาลงแล้วก็เอามา คืนแรกเนาะครับก็อยากให้อยู่เดี่ยวนะครับ คืนที่สองก็เอามา เอามาเข้ากับพวกกับฝูงนะครับเนาะ นี่ก็จะมีรอยแหน่นะครับมีมีรอยตาม ใบหูแหน่จักหน่อยครับเพราะว่าก็เป็นหมูคนละ คนละคอกเนาะครับเนาะมันเอามารวมกันก็จะมีปัญหาแหน่หน่อยหนึ่ง แต่ว่าก็บ่รุนแรงแรงเท่าใด ช่วงนี้ก็เป็นการปรับตัวเข้าอยู่กับหาหมู่ ก็เขาก็จะค่อนข้างจะตัวน้อยกว่าเขาแต่ว่าก็เบิ่งไซส์แล้วก็ จะพอปานกันเนาะครับเนาะ ตัวนี้ยังใช้เบอร์หนึ่งอยู่นะครับ เบอร์หนึ่งเดี๋ยวอีกจักอาทิตย์ก็เปลี่ยนขึ้นเบอร์สองนะครับเนาะ มื้อวานก็อาบน้ำให้ ก็มาเข้าฝูงเบิ่งนะครับแล้วก็ให้มันใหญ่ให้เขาใหญ่ก่อนจักประมาณสอง สองถึงสามเดือนผมก็สิย้ายเข้าคอก ไอ้พ่อพันธุ์เนาะครับเนาะนี่ ย้ายเข้าคอกตัวนี้นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นการพัฒนาสายพันธุ์ให้มันให้หมูขุนเรามี มีท้ายแหน่จักหน่อยนะครับรุ่นเก่าไอ้ก็ รุ่นเก่าก็จะ แบบว่า สู้ หมูกล้ามบ่ได้นะครับช่วงนี้เพราะว่า พ่อค้าตลาดหรือว่า ไอ้ หลายหลายอย่างเนาะครับเพราะว่ามัน เขาก็ต้องเบิ่งรูปร่างแหน่จักหน่อย บ่แม่นว่าพ่อค้าบ่ซื้อซื้ออยู่ครับแต่ว่าก็ พัฒนาให้มันงามตาเจ้าของเนาะครับเนาะ คือตัวนี้ก็ คือจะมี ท้ายมี ก้นมีหยังแหน่จักหน่อย นะครับบ่คือรุ่นเก่าปานใด รุ่นเก่าปลดออกไปหมดแล้วนะครับ แม่สุดท้ายที่ แม่ พ่อสุดท้ายที่ขายไปก็จะ เป็นของแม่นั่นนะครับอยู่ในท้องอยู่ เป็นพ่อสุดท้าย พ่อดูล็อกรุ่นเก่านะครับ ดูล็อกรุ่นเก่า ตัวนั้น พ่อพันธุ์ตัวนั้นก็ กล้ามอยู่แต่ว่าบ่จะบ่สู้เพิ่นนี่นะครับ เพิ่นนี่จะจะรัดกว่าตัว ตัวพ่อนั่นนะครับมันคนละ คนละลายคนละสายมาคนคนละลายมาเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็จะออกไปอีกแบบหนึ่ง ก็จะรัดๆแหน่จักหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหมูขุน ให้อาหารไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ มาหาอีกรอบหนึ่ง กำลังขึ้นเบอร์สามเนาะครับ